สวัสดีครับเราอยู่กับช่อง tatumdam Channel วันนี้จะพาไปดู การใส่ ปลาการดักปลาครับ ในฉบับแบบบ้านๆหากินตามท้องไร่ท้องนา ไปชมกันได้เลยครับ นี่ผมกำลังเดินไป ดูการใส่ปลา วางตาข่าย ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับ เซียนหาปลา มากับรถคู่ใจ อันหรูหรา เอาละครับ หาตัวไม่เจอ
ห้า เอาละครับเรามาพบกับ เซียนหาปลาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บรรยากาศ อันสวยงาม อันนี้นะครับเป็นทาง น้ำไหล
นี่นะครับ การดักแบบบ้านๆในฉบับ ลูกทุ่ง บ้านนา ดักปลาเล็กปลาน้อยครับ ปลาใหญ่คงไม่ติดครับน่าจะติดปลาซิว เอาไว้พอหมกครับ ดูวิธีการทำไปเลยครับ เอาละครับ ท้องนาเขียวชอุ่มบรรยากาศอย่างดีครับ ครับวิธีการ ทำ
ชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา
ดูยังไงก็มีความสุขครับอยู่บ้านนอก
เขียวชอุ่ม ยามฝนตกปล่อยๆ
โอ้โหบรรยากาศ โคตรฟินครับ นี่นะครับดูครับ กำลังทำการดักปลาครับ น้ำไหลเย็นสบาย ชื่นใจครับอยู่บ้านนอก ไม่วุ่นวายนะครับ ชีวิตที่
วิธีดักปลานะครับ
อิสระ ในฉบับ บ้านๆ เอาละครับกำลังทำครับ ตอกตะปูครับต่อไป ดูยังไงก็ มีความสุขครับ ทุ่งนา ตอกไปแล้วครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จครับ วิธีทำ หลังจากตอกตะปูเสร็จครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เรารอติดตาม ผลงานได้เลยครับ อันนี้กำลังตรวจเช็ค ว่าเรียบร้อยหรือเปล่า ปลาใหญ่จะติดหรือเปล่า หรือจะติดแค่ปลา ตัวเล็กตัวน้อยครับ อื้อหือ ฟินฟินครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ เอาเชือก มัดครับ ดึงเข้าไปครับ ดึงให้มันตึงครับ ให้ปลามันไหลเข้าไปข้างในครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับ การหากิน ง่ายๆครับ หมกปลาซิวครับ โอ้โห หอม ฟินสบาย ชื่นใจ อร่อย แซ่บนัว ชมบรรยากาศครับ น้ำเย็นๆครับ อ่าครับ นิดเดียวครับ จะเสร็จแล้วครับ อาจจะเป็นเสร็จ ที่เรียบร้อยแล้วครับ